เมาอย่างไรถึงจะให้ถูกใจเมีย ใครจะหนีเมียไปกินเหล้าก็ศึกษาไว้พ่องเนออ้ายบุญถึงตื่นขึ้นมาตอนสายๆของเช้าวันเสาร์เขารู้สึกปวดหัวและเมาค้างเนื่องจากเมื่อคืนหนักไปหน่อย แต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อพบว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่เมื่อคืนนี้ได้ถูกซักอย่างสะอาด และรีดอย่างเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนอนถูกจัดไว้เป็นระเบียบเขามองเห็นโน้ตกระดาษวางอยู่บนโต๊ะมีข้อความว่าที่รัก อาหารเช้าของคุณวางอยู่บนโต๊ะอาหารในห้องครัวกาแฟอยู่ในกาบบนเตาฉันออกไปซื้อของที่ตลาดอีกประเดี๋ยวก็กลับมาแล้วรักคุณมากที่สุด อ้ายบุญถึงขยี้ตาแล้วลองหยิกแขนตัวเอง เมื่อรู้ว่านี่ไม่ใช่เขาฝันไปแน่นอนจึงเกิดความสงสัยมันเกิดอะไรขึ้น โดยปกติเขาจะมีปากเสียงกับภรรยาของเขาทุกครั้งที่เขาเมากลับบ้านแต่เมื่อคืนนอนนี้เขาเมายิ่งกว่าคืนก่อนๆแต่ทำไมทุกอย่างมันกลับตาลปัตรอย่างนี้เขาเดินเข้าไปในครัวอาหารเช้ากาแฟถูกจัดวางไว้อย่างดีสำหรับเขาพร้อมกับเห็นหน้าลูกชายนั่งกินอาหารเช้าอยู่ก่อนแล้ว บุญถึง เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ลูกชาย เมื่อคืนพ่อกลับบ้านตอนตี 3พ่อเมามากเดินโซเซชนตู้แตกเก้าอี้หักแล้ว พ่อยังอ้วกเลอะบ้านไปหมด บุญถึง จริงเหรอ แล้วแม่ไม่โกรธพ่อเหรอ ลูกชาย แม่ลงมาดูแล้วโกรธมากแม่ลากพ่อไปยังห้องนอนแล้ว แม่ก็จะถอดกางเกงที่เลอะอ้วกของพ่อออก บุญถึง แล้วยังไงต่อ ลูกชาย พ่อไม่ยอมให้แม่ถอดพ่อได้แต่พูดว่าคุณอย่าดีกว่าผมมีเมียแล้ว